กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟขนาดท่อ 1 ท่อ 2 ท่อ 3 นิ้วบางส่วนนะครับ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ บั้งที่ 1 นะครับ มหาอุดขนาดท่อ 2 55 เบอร์เดียว ได้ 230 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 2 น้องณคุณนะครับ ขนาดท่อนิ้วนะครับ 80 เพียง 200 ได้ 282 คะแนนผ่าน โอ้โห ผ่านหลายคักนะครับ บั้งที่ 3 ปลายฟ้านะครับผม ขนาดท่อ 6 เอ้ย ขนาด 6 หุ่นนะครับผม ปลายฟ้านะครับ น่าจะไปนำปลายไม้นะครับ <laughs> 40 60 ได้ 20 คะแนนนะครับ น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 4 นะครับ หนุ่มสำโรงทาบนะครับ ขนาดท่อ 2 65 80 ได้ 167 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 5 นะครับ บุกซ่านะครับ ขนาด 1 นิ้วครับ 70 90 ได้ 63 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 6 นะครับ หลวงตาขนาดท่อ 2 60 เบอร์เดียวได้ 340 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 7 นครเกิงนะครับ ขนาดท่อ 2 55 เบอร์เดียวได้ 225 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 8 นะครับ อ.สมหมายขนาดท่อ 2 40 เบอร์เดียวได้ 220 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 9 ผู้พันตึงขนาดท่อ 2 นะครับ 60 70 ได้ 235 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 9 นะครับ ผู้พันตึง บั้งที่ 9 นะครับ บั้งที่ 10 นะครับ หลวงตานะครับ ขนาดท่อ 2 60 เบอร์เดียวได้ 280 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 11 ซุปเปอร์แจ็คนะครับ ขนาด 1 นิ้วนะครับ 85 95 นะครับ ได้ 175 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 12 หนุ่มสำโรงทาบนะครับ ขนาดท่อ 2 60 65 ได้ 310 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 13 น้องสองห้องนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 50 60 ได้ 332 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 14 น้องชีต้านะครับ ขนาดท่อ 2 50 เบอร์เดียวได้ 295 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 15 คำเกินแก้ว ขนาดท่อ 2 50 เบอร์เดียวได้ 235 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 16 นะครับ ลูกคำบอ ขนาดท่อ 2 55 60 ได้ 285 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 17 อนันตชัยนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 45 55 นะครับ ราคาต่ำนะครับ ได้ 105 คะแนน ไม่ผ่าน ราคาใดก็บ่ผ่านนะครับ บั้งที่ 18 หงส์บินนะครับ ขนาดท่อ 2 ราคาก็ต่ำๆครับ 35 40 ได้ 190 คะแนน ไม่ผ่านนะครับผม บั้งไฟราคาต่ำก็บ่ผ่านนะครับ อ่ะ มาเริ่มผ่านบั้งที่ 19 แล้วนะครับ สาวน้อยบ้านแต้นะครับ ขนาดท่อ 2 75 เบอร์เดียวได้ 290 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 20 นะครับ เพชรไผ่เงิน ขนาดท่อ 2 40 45 ได้ 265 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 21 น้องบอลลูน ขนาดท่อ 2 60 70 ได้ 285 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 22 ขนาด 1 นิ้วนะครับ หนึ่งอุบล ขนาดท่อ 2 หนึ่งอุบลนะครับ ขนาดท่อ 2 70 เบอร์เดียวได้ 350 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 23 นะครับ นครดู ขนาดท่อ 2 70 เบอร์เดียวได้ 280 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 24 ส.โพธิ์แก้วนะครับ ขนาด 1 นิ้วนะครับ 80 90 ได้ 125 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 25 เจ้าขุนทองนะครับ ขนาดท่อ 2 75 80 ได้ 310 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 26 เพชรจันทัดนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 50 เบอร์เดียวได้ 285 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 27 ด่วนลอยฟ้า ขนาดท่อ 2 75 85 ได้ 345 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 28 หลานพญาแถนนะครับ ขนาดท่อ 2 70 85 นะครับ ได้ 295 คะแนน หวานเจี๊ยบนะครับ ดีใจนำหลานพญาแถนนะครับ ขนาดบั้งที่ 29 นะครับ เขยสุวรรณ ขนาดท่อ 2 70 75 ได้ 335 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 30 ส.เจริญทรัพย์นะครับ ขนาดท่อ 2 70 85 ได้ 365 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 31 ส.เล็ก ขนาดท่อ 2 65 เบอร์เดียวได้ 280 คะแนนผ่านนะครับ วงไฟมีแต่ราคาต่ำๆนะครับ เป็นตะไลนะครับ บั้งที่ 32 ปุยเมฆ ขนาดท่อ 2 75 85 ได้ 360 คะแนนผ่านนะครับ กินขาดขาดลอยเลยทีเดียว บั้งที่ 33 นะครับ น้องกัปตัน 75 85 ได้ 250 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 34 เจนี ขนาดท่อ 2 65 70 ได้ 345 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 35 นะครับ ป๋าสม ขนาด 1 นิ้ว 80 20 ได้ 180 คะแนน เจ้าเกิบนะครับ บั้งที่ 36 โพแก้วนะครับ 1 นิ้ว 80 85 ได้ 180 คะแนน เจ้าเกิบนะครับผม โอ้โห นะครับ ทีแรกก็ตายหลายนะครับ หลังๆมาผ่านหลายซ้ำนะครับ โอ้โห จังบักสังเซียนยังนะครับผม ดีใจนำผู้โชคผู้หมานนะครับ ผู้บ่หมานสู้กันต่อไปในวันพรุ่งนี้ที่เก่าเวลาเดิม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ